เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน วิถีไทยน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติ ปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ระดับปฐมวัย ขอน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อมุ่งเน้นการสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับปฐมวัย ชั้นปีที่ 2 และ 3 บริหารงานโดยนางสาวอารีรัตน์ศิลปะสูงเนิน มีครูปฐมวัย 2 คน และเด็กประถมวัยจำนวน 22 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งความสุข นักเรียนมีจิตอาสา มีความรู้ด้านวิชาการ ครูปฏิบัติงานสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดทำ IMKN Model โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ดังนี้ I Identity การวางแผนกระบวนการการศึกษาข้อมูล A Approach แนวทางการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการกำหนดเป้าหมาย M Management กระบวนการการแก้ปัญหา K Key to Success การประเมินตามสภาพจริง N Natural Based Solution การแก้ปัญหาโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐาน วิถีคนดีมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือโครงการ ที่ให้เด็กประถมวัยได้แสดงถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เช่น โครงการหนูน้อยประถมวัยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่ความยั่งยืน และกิจกรรมหนูน้อยรักสามสถาบัน คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือโครงการ ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม อดออม อบอ้อมอารี มีวินัย และรักษาศีลธรรม เช่น กิจกรรมหนูน้อยเด็กดีสู่วิถีคุณธรรม 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านกุ่มพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมการศึกษา และการประกอบอาชีพให้เด็กประถมวัยได้ปฏิบัติจริง จิตอาสาด้วยหัวใจเป็นพลเมืองดี ได้จัดกิจกรรม1โครงการ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นพลโลกที่ดีของอนาคต ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กประถมวัย 1. เด็กประถมวัยมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความเข้าใจต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยตนเองหรือมีผู้ชี้แนะ ได้แก่ ยืนตรงเคารพธงชาติ กิจกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ 2. เด็กประถมวัยมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมจริยธรรม มีพฤติกรรมไม่นำของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ทำตามข้อตกลงของชั้นเรียน พูดความจริงไม่โกหก รวมถึงช่วยดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. เด็กประถมวัยมีงานทำมีอาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงถึงนิสัยรักการทำงาน และทำงานจนสำเร็จ โดยเป็นการทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีความสุขและตั้งใจทำงาน 4. เด็กประถมวัยเป็นพลเมืองที่ดี มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่องานของตนเอง และงานที่ได้รับมอบหมาย สามารถช่วยเหลือเพื่อนและครูตามโอกาส สรุปแนวคิด การสร้างแรงบันดาลใจ นวัตกรรม รูปแบบการปฏิบัติที่ดี จากการสำรวจสภาพปัญหาและความต้องการพัฒนา จึงนำมาซึ่งการกำหนดกรอบแนวทางในการออกแบบนวัตกรรม การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ด้วย IMKN Model ซึ่งได้ออกแบบและพัฒนาโดยใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินงาน